สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการถอดสลักข่าวนะคะพบกันเช่นเคยกับดิฉันจิรภา สีตาบุตรเป็นประจำค่ะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่เวลาประมาณสามทุ่มเป็นต้นไปประเด็นถอดสลักรับช่วงต้นสัปดาห์ในวันนี้เราจะมาตามติดกันต่อเกี่ยวกับเรื่องราวของแนวนโยบาย P โฟร์ พี นะคะหลังจากที่ก่อนหน้านี้อาจจะมีความไม่เข้าใจกันแต่ว่าล่าสุดค่ะเมื่อช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ได้มีการประชุมปรึกษาหารือกันหลากหลายภาคส่วนด้วยกันมีทั้งในส่วนของกลุ่มวิชาชีพแพทย์หรือว่าคุณหมอแพทย์ชนบทรวมไปถึงบุคลากรทางด้านจากกระทรวงสาธารณสุขเองนะคะแล้วก็ยังมีในส่วนของท่านเลขาธิการนายกรัฐมนตรีคุณสุรนันท์เวชชาชีวะนั่งเป็นประธานหัวโต๊ะได้มีการประชุมปรึกษาหารือกันเพื่อที่จะมาหาทางออกร่วมกันแล้วผลทิศทางต่างๆก็ออกมาในทางที่ดีด้วยดังนั้นวันนี้นะคะเราจะมาตามติดกันต่อเกี่ยวกับแนวนโยบายในการดำเนินงานต่อจากนี้ไปว่าจะเป็นเช่นไรกับแขกรับเชิญของเราในวันนี้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขค่ะแต่ว่าช่วงนี้นะคะพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันก่อนสักครู่หนึ่งค่ะ
สนับสนุนรายการโดย ปตทพลังที่ยั่งยืน กระทรวงสาธารณสุข สุขภาพดีเริ่มต้นที่นี่ และ ดับเบิลยู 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 ดอท bangkokvoice ดอท คอม
กลับเข้ามาติดตามชมรายการถอดสลักข่าวกันต่อนะคะประเด็นในวันนี้เป็นเรื่องราวของ P โฟร์ พี Pay for Performance นะคะหรือว่าการจ่ายค่าตอบแทนตามภาระงานปริมาณงานและคุณภาพงานที่ทำค่ะวันนี้เราจะมาติดตามกันต่อนะคะเกี่ยวกับการดำเนินนโยบายนี้รวมไปถึงผลประโยชน์สูงสุดต่อบุคลากรทางการแพทย์และพี่น้องประชาชนด้วยนะคะขอต้อนรับแขกรับเชิญของเราในวันนี้ค่ะท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะนายแพทย์ประดิษฐ์สินทวนรงค์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะและคุณผู้ชมเองนะคะสามารถที่จะมีส่วนร่วมกับรายการของเราด้วยการแสดงความคิดเห็นมาตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอได้ตลอดรายการนะคะซึ่งแน่นอนนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งแนวนโยบายนะคะที่ค่อนข้างจะเป็นแนวนโยบายที่เป็นประโยชน์อย่างมากเนี่ยนะคะแต่ว่าวันนี้เราก็จะมาตามติดกันต่อนะคะก่อนอื่นค่ะวันนี้เรียนถามท่านรัฐมนตรีก่อนเกี่ยวกับการประชุมครม.สัญจรที่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะก่อนที่จะไปเรื่อง
ครับ
P โฟร์ พี บรรยากาศการประชุมในวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ดีครับ เพราะว่าเป็นครม.สัญจรในทางกำแพงเพชรบอกรอบ เจ็ดร้อย ปียังไม่มีครม.เคยไปเลยนะครับ
อ่า
อันนี้เป็นครั้งแรกนะครับ
ค่ะ
ก็เขาก็ดีใจกันก็เตรียมตัวกัน
ค่ะ ค่ะ
รับกันนะครับ
ประชาชนก็ให้การต้อนรับที่เราเห็นจากภาพข่าวนี่นะคะอ่าทีนี้นะคะมาในส่วนของเรื่อง
ครับ ใช่ครับ ครับ
P โฟร์ พี นะคะ
อืม ครับ
เห็นบอกว่าวันนี้ก็มีการนำเข้าสู่ที่ประชุมครม.ด้วยนะคะนำเอารายละเอียดต่างๆจากการประชุมหารือกันอย่างครบถ้วนนะคะบรรยากาศตอนนั้นเป็นยังไงคะ
ครับผม ครับ ครับ ดีครับ ทางคณะรัฐมนตรีก็รับทราบตามรายงานที่ผมได้ เรียนชี้แจงไปว่าจากการพูดคุยกันเนี่ยนะครับก็มีการทำความเข้าใจกันก็เข้าใจตรงกันหลายเรื่องครับอย่างเช่นเรื่องประโยชน์ของการทำงานนะครับว่าในการทำงานทุกอย่างเนี่ยครับถ้าเราจะทำงานเพื่อประชาชนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
สิ่งหนึ่งที่เราจะทำร่วมกันได้ก็คือการทำอย่างไรจะมาเพิ่มประสิทธิภาพเพิ่มคุณภาพการบริการต่างๆให้ประชาชนและสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันทำได้โดยขบวนการต้องมีการตั้งตัวเป้าหมายตัวชี้วัดมีการวัดผลประเมินผล
ค่ะ
พอเราทำตรงพอเราเข้าใจตรงนี้ปุ๊บเนี่ยนะครับมันก็ทำด้วยกันได้เพราะว่าพอมันเป็นสิ่งที่เราคิดว่าต้องทำไอ้ขบวนการ P4P เนี่ยมันเป็นแค่ตัว incentive อย่างหนึ่ง
อืมค่ะ
ที่ว่าเมื่อทำเมื่อทำแล้ววัดผลแล้วก็ต้องมีตัวเป็นตัวผลตอบแทนให้ผู้ที่มีการวัดผลประเมินผลจะได้มีความรู้สึกว่ามันถูกต้องเที่ยงธรรมนะครับไม่มีเหลื่อมล้ำไม่มีอะไร
ค่ะ
P4P อย่างที่บอกเราก็วัดผลกันทั้งผลการดำเนินงานทั้งปริมาณทั้งคุณภาพงานแล้วก็เป็นไปตามเนื้อหางานที่ทำอีกด้วยนะครับ
ค่ะ ซึ่งในส่วนของการประชุมครม.วันนี้ก็เห็นด้วยเกี่ยวกับแนวนโยบายนี้
ครับ ครับแล้วก็ยังชัดเจนด้วยนะครับว่าเราก็พูดให้ชัดเจนว่า
นะคะ
ในนโยบายอันนี้เนี่ยนะครับเราก็ยังเข้าใจความความจำเป็นพื้นฐานว่าในมาตรการหลายๆอย่างนะครับ
ค่ะ
ที่เราจะทำให้กลุ่มบุคลากรทางการแพทย์สาธารณสุขเนี่ยรั้งอยู่ในภาครัฐและอยู่ในพื้นที่เช่นอาจจะทุรกันดารหรือพื้นที่พิเศษหลายๆอย่างเนี่ย มาตรการทางการเงินเนี่ยเป็นมาตรการอย่างหนึ่งที่ต้องมีก็คือต้องมีการมีสร้างรายได้ในส่วนนี้และความจำเป็นอีกอย่างหนึ่งว่าถึงเวลาแล้วเนี่ยครับต้องมีการสร้างรายได้ให้บุคลากรบางกลุ่มซึ่งอาจจะมีรายได้ที่ยังเหลื่อมล้ำกับบางกลุ่มอยู่ให้ขึ้นมาโดยไม่จำเป็นว่าต้องไปล้างอีกกลุ่มหนึ่งให้น้อยลงพอเข้าใจตรงอะไรตรงนี้เข้าใจถึงวิธีทำปุ๊บมันก็เข้าใจเลยว่ามาตรการ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
P4P เนี่ยจะเป็นส่วนหนึ่งที่ไปเพิ่มสร้างรายได้ให้คนอีกกลุ่มหนึ่งเพราะเราคงจะใช้วิธีไปเหมาจ่ายไม่ได้เพราะถ้าไปเหมาจ่ายมันก็คงจะเป็นเหมาตลอดและอย่างหนึ่งก็เข้าใจว่าเรื่องเดิมเนี่ยการเหมาจ่ายอาจจะมีข้อดีอย่างหนึ่งแต่สิ่งที่อาจจะขาดไปบ้าง
ค่ะ อื ม ค่ะ
ก็คือว่าในเรื่องของการประเมินผลวัดผลแล้วก็การกำหนดเป้าหมายว่าจะเป็นเชิงคุณภาพเชิงปริมาณเชิงอะไรต่างๆครอบคลุมอย่างไรครับ
ค่ะ ค่ะ เห็นบอกว่าเราเองก็จะมีการตั้งคณะกรรมการร่วมด้วย ใช่ไหมคะ
ครับครับ
อยากจะให้ท่านรัฐมนตรีได้ได้อธิบายถึงตรงนิดนึงค่ะ
ครับพอเราเข้าใจตรงนี้พอเราจะทำงานด้วยกันเนี่ยแต่อย่างแรกเราก็เข้าใจว่าวิธีขั้นตอนบางทีกติการ่างมาแต่แรกเนี่ยขาดการเข้ามามีส่วนร่วมตอนแรกเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ก็เข้ามาแก้ไขไฟจูนกันนิดหน่อยให้มันเดินหน้าง่าย
อาปรับจูนกันนะคะ
ครับอันที่สองก็คือว่าบริบทบางอย่างของโรงพยาบาลไม่เหมือนกัน
ค่ะ
โรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลทั่วไปเนี่ยท่านก็ไปดูคนไข้ที่เป็นการรักษาที่ซับซ้อนขึ้นมาโรงพยาบาลชุมชนก็ต้องใช้เวลาไปดูคนไข้ทั่วไปหรือการดูแลส่งเสริมสุขภาพเพราะฉะนั้น
ค่ะ
จะไปกำหนดตัวชี้วัดมาตรฐานวิธีคิดต่างๆเนี่ยคิดเหมือนกันไม่ได้
อืม ค่ะ
กระทั่งความเสียสละที่ท่านบางกลุ่มไปอยู่ในกลุ่มชุมชนจะมาตีในต่างกับเขตเมืองก็ต้องตีอะไรที่มันแตกต่างกันก็ต้องมาไฟจูนเหล่านี้ก็เลยตกลงกันว่าจะมีคณะทำงานขึ้นมาชุดหนึ่งขึ้นมาดู
ค่ะ
เงื่อนไขต่างๆ นอกจากนี้เองก็จะมาดูอีกว่าในระหว่างที่เราตั้งใจว่าเราจะทำให้เสร็จขึ้นทุกโรงพยาบาลเนี่ย
ค่ะ
หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เนี่ย
ค่ะ
มันก็จะอาจจะมีผู้ที่ต้องสูญเสียโอกาสไปเนื่องจากทำ P4P ไปแล้วอาจจะมีเงินมีปัญหามี
อืม
สูญเสียอะไรทางด้านรายได้เรื่องต่างๆมติครม.ก็ให้เข้าไปเยียวยาในเรื่องนี้
ค่ะ อ๋อ
หรือถ้าท่านจะทำแล้วไม่พร้อมจะทำเพราะความไม่พร้อมของหน่วยกลางหน่วยต่างๆเราก็จะจะเข้าไปหามาตรการมาเยียวยาให้เหมือนกัน
ค่ะ อืมค่ะ
แต่มาตรการนี้เราไม่รวมคนที่บอกจะไม่ทำนะเพราะมันก็คงจะคนละเรื่องกันนะครับ
ค่ะ ค่ะนะคะ คือพูดง่ายๆว่าทางภาครัฐเองแล้วก็ทางกระทรวงเอง ยินดีที่จะหาช่องทางอื่นๆในการที่จะมาพิทักษ์รักษาผลประโยชน์นะของบุคลากรทางการแพทย์แน่นอน
ครับ ครับ
ถูกไหมคะ
ครับอันนี้เป็นเรื่องจำเป็นเพราะว่าถ้าบุคลากรเหล่านี้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ไม่มีกำลังใจทำงานแล้วจะไปทำประโยชน์ให้ประชาชนได้ยังไงครับอันนี้เป็นเรื่องจำเป็นเพราะฉะนั้นผมถึงเน้นคำว่าเราต้องมีมาตรการเข้าไปเยียวยาเข้าไปดูแลถ้ามันเป็นเรื่องของความตั้งใจที่จะเข้าไปทำในเรื่องนี้เนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ
รัฐทิ้งไม่ได้หรอกครับ
ค่ะ ทีนี้ย้อนกลับมานิดนึงค่ะรัฐมนตรีค่ะ ก็คือในส่วนของผู้ที่จะมามีส่วนร่วมกัน โอ้โห หลากหลายภาคส่วน อยากจะให้ท่านรัฐมนตรีเนี่ยได้ชี้แจงนิดนึงได้ไหมคะว่าจะมีในส่วนของคุณหมอด้วย
ครับ
นะคะในส่วนของบุคลากรทางการแพทย์ทางด้านอื่นๆ อย่างพยาบาลด้วยไหมคะ
ครับคือบุคลากรทางการแพทย์ที่เราพูดเนี่ยคงจะมีหลายส่วนเฉพาะคุณหมอเนี่ยยังมีหลายระดับอย่างที่ผมบอกบริบทของโรงพยาบาลก็ไม่เท่ากันก็จะมีคุณหมอ
ค่ะ แต่ละที่ก็จะต่างกันนะคะอ๋อ
จากกลุ่มโรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลทั่วไปโรงพยาบาลชุมชนเข้ามากลุ่ม
ค่ะ ค่ะ
พยาบาลกลุ่มทันตแพทย์กลุ่มวิชาชีพในที่เกี่ยวข้องเรื่องนี้มีตั้งยี่สิบเอ็ดวิชาชีพนะครับ
อ๋อค่ะ
ก็คงต้องเข้ามาร่วมทุกอย่างนอกจากนี้ก็ต้องมีคนที่ทำเกี่ยวกับเรื่องกติกาการเบิกเงินต่างๆเช่นกรมบัญชีกลาง
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็ต้องเข้ามาร่วมหมดเพื่อจะมาสร้างกติกาในการวัดผลประเมินผลรวมทั้งวิธีการจ่ายเงินที่เป็นไปตามระเบียบ
ค่ะ
ราชการนะครับ
นะคะ แต่ละฝ่ายเองเขาก็จะมีหน้าที่ในการทำงานคล้ายๆกันไหมคะ
ครับ ครับคือเขาจะเข้ามาให้ความเห็นในแง่มุมต่างๆเพราะว่าการดูแลประชาชนเนี่ยมันเป็นงานภาพรวมมันไม่ใช่เป็นงานที่วิชาชีพใดวิชาชีพหนึ่งจะเด่นคนเดียวเช่น
อืม
คุณหมอไม่ใช่มานั่งเราเห็นว่าคนไข้เดินเข้ามาตรวจคนไข้เข้ามารับการตรวจเนี่ยในกระบวนการแล้วจริงๆเนี่ยนะครับท่านต้องผ่านการตั้งแต่ตอกบัตรทำบัตรที่
ค่ะ ค่ะ
โอ พี ดี การ์ดมีคุณมีพยาบาลคุณพยาบาลมาดูแล
ค่ะ
มีการสั่งยาเจาะเลือดผลทุกอย่างแล้วเข้ามาขบวนการก็ต้องมาคิดว่าทั้งกระบวนการเหล่านี้เนี่ยคนที่มีส่วนร่วมจะมาปรับปรุงให้ดีขึ้นอย่างไร
ค่ะ
นอกจากนี้ยังมีกระทั่งสาธารณสุขอำเภอ
อืมค่ะ
ต่างๆนะครับอยู่ในรพสต พยาบาลต่างๆที่จะเข้าไปดูส่งเสริมสุขภาพก็ต้องมาช่วยกันคิดกระบวนการเหล่านี้ให้เหมือนกันหมดครับ
ค่ะ ค่ะ แสดงว่าการตั้งคณะทำงานร่วมกันในระ- ในส่วนของนโยบาย P4P เนี่ยน่าจะเป็นทางออกที่ดี
ครับ
ถูกไหมคะ
ครับแน่นอนครับเพราะว่าเมื่อเข้ามามีส่วนร่วมกันเนี่ยครับมันจะเป็นกติกาเป็นสิ่งที่ทุกคนเห็นด้วยยอมรับและตรงไปตามลักษณะอย่างที่ผมบอกบริบทของแต่ละสถานบริการที่ระดับไม่เท่ากัน
ค่ะ ค่ะ นะคะ
นะครับ
ก็ที่ผ่านมาก็ต้องยอมรับเลยนะคะว่าอาจจะเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่สังคมนั้นก็กำลังจับตามอง แต่ว่าก็มีการพูดคุยกันในช่วงปลายสัปดาห์ที่แล้ว ผลออกมาก็เป็นไปในทิศทางที่ดีด้วย
ครับ
นะคะ จากนี้ต่อไปก็คงจะต้องอยู่ในขั้นตอนของการดำเนินแนวนโยบายนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ เห็นบอกว่าในส่วนของระยะเวลา สอง เดือนค่ะ ที่จะต้องมีการตั้งหลักแล้วก็ สร้างแนวนโยบายต่างๆ ที่จะดำเนินงานต่อไปนี่เป็นยังไงคะท่าน
ครับคือเราก็ตั้งธงกันไว้ว่าอยากจะเริ่มต้นให้ได้หนึ่งตุลาคมนี้ใช่ไหมครับก็ต้องมีการว่าต้องเข้ามาตั้งคณะทำงานก่อนระยะแรกก็ต้องขอรายชื่อจากทางกลุ่มแพทย์ชนบทก่อนว่าท่านอยากจะส่งผู้แทนกลุ่มไหนเข้ามาร่วมกันและทางกระทรวงก็คงจะมีต้องเอาจากสภาวิชาชีพต่างๆเข้ามาร่วมด้วยนะครับเมื่อเข้ามาแล้วก็ต้องกำหนดกติกามาตรการก่อนว่าสิ่งอะไรที่เป็น
ค่ะ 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 ค่ะ
priority สำคัญ
ค่ะ
เช่นการชดเชยเยียวยาในระหว่างที่จะเป็น priority แรกอันที่สองก็มาคุยกันเรื่องกติกามาดูกันว่าของเดิมมีข้อบกพร่องข้ออะไรต่างๆอ่าครับแล้วก็มากำหนดช่วยกันคิดตัวชี้วัดวิธีวัดผลกันใหม่อันนี้ครับเป็นเราก็คิดว่าน่าจะสักสองเดือนน่าจะจบ
อืม ค่ะ ค่ะ ยังไงอ๋อนะคะ ค่ะ อืม
นะครับแล้วก็เดือนหนึ่งน่าจะเอานำมาฝึกปรือกันเพื่อจะได้เตรียมลงทำจริงๆในหนึ่งตุลาเนี่ยครับ
ค่ะ นะคะ ที่ผ่านมาเราได้มีการศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมทางด้านใดบ้างไหมคะ กว่าที่จะมาเป็น P โฟร์ พี ในลักษณะนี้
อ๋อจริงๆเรื่องนี้เนี่ยนะครับ P โฟร์ พี เป็นหนึ่งเป็นงานซึ่งได้ทำกันมาแล้วทดลองทำในสิบโรงพยาบาลทำมาแล้ว
ค่ะ
เจ็ดแปด ปีนะครับก็มีการประเมินผลว่าสร้างแรงจูงใจให้บุคลากรทุกอย่างทำได้หมดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็ถึงคิดกันมาตั้ง สองสาม ปีแล้วเนี่ยครับที่จะนำมาใช้จนถึงผมเข้ามารับตำแหน่งนี้เราก็คิดว่าถึงเวลาแล้วที่จะต้องหามาตรการอย่างหนึ่งเข้ามาเพิ่มประสิทธิภาพของบุคลากรเพราะว่ารัฐบาลเองขณะนี้เราใช้เงิน
ค่ะ
สามแสน กว่าล้านในการดูแลอันนี้ในจำนวนนี้เนี่ยนะครับงบประมาณของกระทรวงสาธารณสุขนี่ก็แสนกว่าล้านเกือบ สองแสนเนี่ยเป็นค่าแรงครึ่งหนึ่งคือแสนล้านเนี่ยนะครับอันนี้ถ้าเราเพิ่มคนไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับคงจะไม่รู้จักจบ
ค่ะ โอ้โฮ นะคะ ค่ะ ค่ะ
ทำอย่างไรเราถึงจะประหยัดเงินที่เราจะเพิ่มคนมาจ่ายเป็นค่าเพิ่มประสิทธิภาพก็จะประหยัดเงินแล้วก็ใช้เงินภาษีประชากรได้คุ้มค่าครับ
อา ค่ะ มันก็จะเป็นการสร้างแรงกระตุ้นให้กับบุคลากรทางการแพทย์ในการให้บริการพี่น้องประชาชน
ครับ ครับ ครับเพราะว่าก็ยังเป็นการลดความเหลื่อมล้ำของหลายๆวิชาชีพด้วยเพราะวิชาชีพอื่นในกลุ่มเหล่านี้เมื่อก่อนไม่เคยได้พนักงานเข็นเตียงอย่างเงี้ยนะครับคนขับรถอะไรก็ไม่ได้เราก็จะสร้างลดความเหลื่อมล้ำต่างๆเพราะว่าพอท่านมีแรงจูงใจแล้วเนี่ยสิ่งที่ประชาชนได้ก็คือคุณภาพที่จะดีขึ้นไม่ว่าจะรอคิวไม่ต้องไม่ต้องมารอคิวผ่าตัดนานไม่ต้องรอคิวทุกอย่างอะไรต่างๆเนี่ยครับ
นะคะ ค่ะ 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 ซึ่งแน่นอนว่าการบริการของแพทย์ไม่ว่าจะเป็นแพทย์ในชุมชนเมืองนะคะ หรือว่าในชนบทเองเนี่ย ก็ประชาชนเองก็จะรับการบริการที่ทั่วถึงและเท่าเทียมกันด้วย
ครับนี่เป็นความตั้งใจของกระทรวงสาธารณสุขว่ามาหาหมอเราต้องให้เจอหมอและได้บริการที่ดียาดีครับ
นะคะ ค่ะ ค่ะ นะคะ ทีนี้ค่ะในส่วนของความกังวลอาจจะมีความกังวลจากพี่น้องประชาชนว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดว่าคุณหมอเองเนี่ยอาจจะอยากได้ในส่วนของจำนวนปริมาณผู้ป่วยเยอะๆ เพื่อที่จะอยากได้ค่าตอบแทนเยอะๆ อ่ะ เราคิดในอีกแง่มุมหนึ่งเนี่ยนะคะ ทางกระทรวงเองเรา เรามีการวางกรอบในเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
คือในระบบเนี่ยเป็นระบบบริหารจัดการที่คุณหมอท่านไม่ได้เข้ามายุ่งในเรื่องนี้หรอกครับเพราะว่าตั้งแต่ตอนแรกเนี่ยมันที่เข้าใจว่าต้องมานั่งจดแต้มอะไรไม่มีแล้วครับเพราะในระบบเนี่ยเดี๋ยวนี้เราใช้คอมพิวเตอร์กันหมดแล้วท่านเข้ามาก็มีการลงทะเบียนก็ว่าทาง
ค่ะ ค่ะ อืม
โรงพยาบาลเองเขาก็จะมีทีมมารวบรวมข้อมูลแต่ละเดือน คุณหมอท่านตรวจไปเท่าไหร่อะไรคุณหมอท่านเองเนี่ยท่านเป็นคุณหมอซึ่งก็คงมีจรรยาบรรณมีต่างๆ
ค่ะ
แล้วท่านคงไม่ได้มานั่งรีบตรวจอะไรหรอกครับเพราะฉะนั้นท่านก็ตรวจไปตามธรรมชาติของท่านถึงถึงเวลาแล้วก็จะมีการรวบรวม
ค่ะ
ผลงานที่ได้ทำไปทั้งในเชิงปริมาณและคุณภาพมาใช้เพราะฉะนั้นท่านก็ตรวจไปตามธรรมชาติท่านไม่ต้องมานั่งเกรงว่าต้องเร่งอะไรต้องเอาบัตรมาดูเพราะว่าระบบมันจะจัดคิวของมันอยู่แล้วครับ
ค่ะ อืมนะคะแสดงว่าประชาชนเองก็สบายใจได้เรื่องราวของการให้บริการว่าปลอดภัยทั่วถึงแน่นอน และที่สำคัญก็ต้องมีประสิทธิภาพด้วย
ครับ ใช่ครับ
นะคะเอาละค่ะเรื่องราวของ P โฟร์ พี ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวช่วงหน้าจะกลับมาพูดคุยกับท่านรัฐมนตรีกันต่อสักครู่ค่ะ
สนับสนุนรายการโดย ปตทพลังที่ยั่งยืน กระทรวงสาธารณสุข สุขภาพดีเริ่มต้นที่นี่ และ ดับเบิลยู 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 ดอท bangkokvoice ดอท คอม